นะคะ ยายจำลองผักซิ่งรถพุ่มพวงก็จะมาไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้ออื่นก็สิได้ไปหาหมออีกแหละพี่น้องเอ้ย อืม หมอโทรตาม <laughs> บ่ไปหาหมอจักเที่ยหลายหมอโทรตาม อืม แล้วคุณเอายาที่ไหนกินมาสั่นหมอวะ ซื้อเอา เอาตัวอย่างไปซื้อที่ร้านขายยาเหรอ เออ หมอนัดเจาะเลือดว่าสั่นเพิ่นว่า คุณมีเวลาพอไหม <coughs> มาได้ไหมถ้ามาไม่ได้ก็จะไปหาว่าสั่นหมอว่า เออ เขาจะให้พวก เขาเอิ้นหยังอสมเขาพวกอีหยัง มานำบ้านไปเจาะเลือดให้เฮาเฮาไปบ่ได้ บอกว่าไปได้อยู่ พอดีเราเป็นผู้เฒ่าเนาะ ก็ย้านเฮาไปบ่ได้มาบ่ได้ย้านบ่สะดวก เลยบอกว่าไปได้ เลยสิไปหาหมอมื้ออื่นนี่ไปเจาะเลือด ตั้งแต่ตีห้าฮอดเจ็ดโมงเช้าว่าซั่น จักสิทันบ่ทันเจ็ดโมงนี่เจ็ดโมงยายสิเป็นออกจากบ้านเนี่ย ตื่นเช้ามาก็สิไปส่งหลานส่งเหลนซะก่อนขึ้นรถ อืม เจ้าของก็ต้องเตรียมตัวแต่เช้าก่อนนั่น พอดี เหลนตื่นแล้วรถมาส่งมารับแล้วก็ ไปเลย มันโรงพยาบาลก็บ่อยู่ไกลดอกโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆ ห่างกันก็กิโลกว่าๆนี่ล่ะ ขอบคุณลมบนนะคะขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณลมบนค่ะขอบคุณลมบนขอบคุณทุกคน ยายจำลองผักซิ่งก็จบแล้ว จบว่างอันเนี่ยปลายเดือน ธันวาเนี่ย จะมันวันที่เท่าไหร่พันบ่ได้เบิ่ง ประมาณวันที่ ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดนี่แหละคือว่าเนี่ย เดี๋ยวสิไปเปิดเบิ่งของเจ้าของอยู่ บ่ได้จำ ก็สร้างรายได้ได้แล้ว ก็ยังบ่ได้เคลียร์โทรศัพท์นะเคลียร์หน้าเคลียร์หลังอยู่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่มาส่งกำลังใจให้ ยายจบก็ย้อนหมู่ย้อนพวกนั่นล่ะมาส่งกำลังใจให้ ผู้นั้นก็มาติดหลังคาให้แผ่นผู้นี้ก็ติดหลังคาให้แผ่น จังค่อยได้พันก็จังเป็นผู้พันก็จังค่อยได้ สร้างรายได้ได้โอ้ย ผู้นั้นติดผู้นี้ติดเจ้าไปขอผู้ใดแน่แล้ว เจ้าว่าไปเลาะบ้านไปแน่ จะสิได้มา บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง ทุกมื้อนี้ยายเราอ้วนอ้วนนะกินข้าวแซ่บหลาย ข้าวได้ยู่ไว้มื้อนี้เพิ่นว่าให้กินข้าวตั้งแต่เว้น สองทุ่มให้งดอาหารงดน้ำงดทุกแนว คันบ่ลืมก็บ่กินดอก อืมอาจสิลืมก็เป็นได้ มื้อแลงก็มีผักซ้ำบ่บุลูกไปขายหมดหรือบ่หมดบุ อ้วนตู้อ้วนตุ้ยล่ะหน้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย <laughs> โอ้ย อ้วนคัก น้ำหนักใกล้สิถึงร้อยโลว่าสิ ว่าสิบ่ดันเนี่ยมันถึงร้อยโลได้มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งสิลง อ้วนหลายมันก็ไปยากเดะอืดอาดพี่น้องเอ้ย อ้วนแล้วก็หัวเข่าก็เจ็บเดะเนาะ กระดูกมันผุมันพรุนไปแล้ว ใกล้สิย่างบ่ไหวแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังใจ ยายจำลองผักซิ่ง จำลองผักซิ่งรถพุ่มพวงพะนะคุณหมอตั้งให้ <laughs> คุณหมอตั้งชื่อให้เออ เขาไปใส่เขาเจ้าก็จื่อได้เด้จำลองผักซิ่งพะนะบ่มีบ่มีคือเฮาจักคนเด้ <laughs> ก็สิมีผู้เดียวในตัวในประเทศไทยจำลองผักซิ่งว่าซั่น จำลองอันอื่นมันจื่อง่ายเนาะมันจื่อมันคือกันหมด แต่จำลองผักซิ่งมีรถพุ่มพวงอีกนี่ สิมีผู้เดียวใน โลกนี่ตัว คิดว่าว่า ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้ ยายก็ไลฟ์สดเปิดค่าการมองเห็น หลานน้อยใกล้สิมาแล้ว สี่โมงเขาก็มารถรับส่งก็มาฮอด ขอบคุณลมบนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แม่จำลองก็บ่มีหยังดอกมีแต่ขอบคุณนี่ล่ะ ขอบคุณน้ำใจ ขอบพระคุณทุกคนเป็นอย่างยิ่ง แม่จำลองก็จะลงจากไลฟ์นะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนทุกไลฟ์ทุกเลิฟค่ะ บ๊ายบาย ได้เจอกันวันหน้านะคะ